หนุ่มสาวพนักงานออฟฟิศที่กำลังนั่งทำงานหลังขดหลังแข็งนานๆ ก็เสี่ยงที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมกันได้ง่ายๆ เพราะนั่งทำงานหลังค่อม นั่งทำงานหน้าจอคอมนานๆ โดยไม่ได้เปลี่ยนท่าทางหรือลุกไปไหน ในวันนี้เรามาพักเบรกบอกลาเจ้าออฟฟิศซินโดรมโดยท่าบริหารที่สามารถทำได้ง่ายๆกันค่ะ
เรามาดูท่าบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อลำตัวส่วนบนนะครับหรือร่างกายส่วนบนเรามี3ส่วนนะครับล่างกลางบนส่วนบนนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับหลังนะลำตัวด้านหน้าหน้าอกนะครับซึ่งเราเห็นว่าปัญหาพวกที่นั่งทำงานในออฟฟิศเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหลังแล้วก็บ่าทำให้เกิดการปวดบ่าปวดไหล่นะครับอันนี้เรามาดูท่าบริหารง่ายๆและเป็นประโยชน์มากเลยนะครับก็คือท่าในลักษณะยกแขนขึ้นนะครับ เรามาดูท่าบริหารท่าแรกนะครับตำแหน่งสำคัญคือพยายามยกศอกให้สูงระดับอกหรือไหล่ได้ยิ่งดีนะครับซึ่งมันจะทำให้กลุ่มกล้ามเนื้อสะบักหลังและหน้าอกได้ทำงานอย่างเต็มที่และได้ประโยชน์สูงสุดนะครับถ้าศอกต่ำกว่าหน้าอกก็จะได้ผลน้อยนะครับหลักอยู่ตรงนี้นะครับกางศอกออกไปให้อยู่ในระดับอกหรือระดับไหล่ได้ยิ่งดีนะครับ ท่าที่2ก็คือท่า ชูแขนชูกำปั้นขึ้น ศอกกลางออกด้านข้างนะครับเหยียดแขนให้สุดนะครับต้นแขนชิดใบหูนะครับเวลาดันขึ้นไปพยายามเน้นต้นแขนชิดใบหูถ้ากลางอย่างนี้จะได้น้อยนะครับต้นแขนชิดใบหูจะได้บ่าด้านในนะครับก็คือไหล่นะสังเกตนะครับท่านี้ก็ง่ายๆแต่ก็ทำกันผิดนะครับและได้ผลน้อยนะครับทีนี้ถ้าจะฝึกบริหารระบบประสาทด้วยเพื่อให้กระตุ้นให้ตัวเองรู้ตัวด้วยก็จะเห็นได้ว่าขั้นแรกขึ้นไปกลางมือ ออกนะครับลงมากำมือ ต่อไปกำมือข้างใดข้างหนึ่งสลับไปอันนี้มันจะกระตุ้นระบบประสาทการรับรู้ตัวเองด้วยนะครับ จะได้ไม่ใช่ทำด้วยความคุ้นชินอันนี้จะฝึกสมองอีกนะบริหารสมองด้วยบริหารกล้ามเนื้อด้วยนะครับก็อยู่ที่เรารู้จักการจัดบริหารตัวเองอย่างไร อีกท่าหนึ่งก็คือกางแขนนะครับแล้วรวบแขนขึ้นใช้หลังมือแตะใช้หลังมือแตะนะครับไม่ใช้ฝ่ามือนะครับเพราะถ้าเราใช้ฝ่ามือเนี่ยเราจะได้ไหล่หัวไหล่ด้านหน้านะครับและกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้าส่วนบนทำงานแต่ถ้าใช้หลังมือแตะเนี่ยเราจะได้บ่าแล้วได้หลังส่วนหลังซึ่งจะเกี่ยวข้องกับปัญหาการปวดบ่าปวดไหล่ปวดต้นคอเนี่ยท่านี้จะช่วยได้นะครับบริหารได้และช่วยป้องกันนะครับ Upright row นะครับกางศอกในลักษณะมือชิดกันนะครับ และดึงศอกขึ้นตรงนี้สำคัญหลักการคือพยายามให้ศอกสูงกว่าไหล่นะครับทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไหล่ติดเนี่ยให้ยกเท่าที่ได้นะครับจนถึงตำแหน่งที่ตัวเองรู้สึกเจ็บนะครับ ให้ทำไว้เรื่อยๆเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะขยับตัวมันเองจะยืดนะครับจะคลายตัวออกให้และอาการเจ็บจะลดลงและจะยกศอกได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งศอกสูงกว่าไหล่ได้ยิ่งดีนะครับเพราะศอกสูงกว่าไหล่เนี่ยบ่าจะเข้ามาทำงานด้วยก็จะได้ไปถึงต้นบ่าแล้วก็ต้นคอนะครับก็จะช่วยลดปัญหาปวดบ่าปวดไหล่ปวดต้นคอซึ่งนำไปสู่ภาวะการปวดศีรษะนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับท่าทั้ง 4 ท่า เพียงยืดยืดเหยียดเหยียด ง่ายแสนง่าย เพื่อป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรม เพียงแค่เราขยับร่างกายบ่อยๆ ในเวลาที่เราต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ ขยับให้ถูกต้อง เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดปัญหาปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดต้นคอ ซึ่งนำไปสู่ภาวะอาการปวดศีรษะ และเรียกความฟิตให้กลับมาอีกครั้งค่ะ